ที่อาคารอเนกประสงค์นายราเชนบุรณศาสตร์ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทยโดยมีนายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการกศนอำเภอวังโป่งกล่าวรายงานดาบตำรวจประเสริฐสุดดอกดำจากสถานีตำรวจภูธรวังโป่งร้อยโทจตุพรสุขีจากร้อยรศที่หนึ่งกองพันทหารสื่อสารที่สิบเอ็ดกองพลทหารม้าที่หนึ่งอำเภอวังโป่งร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้กศน.อำเภอวังโป่งมุ่งดำเนินงานเพื่อจัดการศึกษาเรียนรู้แก่ผู้เรียนและประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้คนไทยทุกคนได้รับการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพเพื่อต้องการให้เป็นทั้งผู้ที่มีความรู้มีคุณธรรมมีทักษะในการใช้ชีวิตและเท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่จะช่วยสร้างความเป็นพลเมืองหน้าที่พลเมืองที่เน้นความรับผิดชอบเน้นความรู้รักสามัคคีรู้ความเป็นมาเป็นไปรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยที่จะช่วยสร้างความรักชาติศาสนาและบุรพมหากษัตริย์ที่ได้สละเลือดเนื้อเพื่อรักษาพื้นแผ่นดินไทยให้อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ตลอดจนพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยให้ได้อยู่อย่างดีมีความสุขในเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังโป่งกล่าวว่าการจัดกิจกรรมโครงการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทยกระตุ้นจิตสำนึกของนักศึกษาให้ประพฤติปฏิบัติตามค่านิยมหลักสิบสองประการของคนไทยการดำเนินการจัดโครงการการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทยในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นนักศึกษาของกศน.อำเภอวังโป่งทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบคน